ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคาร ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ สี่ เมษายนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนนะคะ ภาพรวมเรื่องทั่วไปในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอังคาร มีเกณฑ์ให้เริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้น มีการนับหนึ่งใหม่เกิดขึ้น หรือได้หยิบจับอะไรบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีการฟื้นฟูสิ่งใหม่เกิดขึ้น มีเรื่องให้ทุกข์ใจ ล้มทั้งยืน อืม ก็แสดงว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึ้ง ช็อก เสียใจหนัก ทุกข์ใจมาก อ่า ก็จะเป็นอารมณ์นั้น และก็ในสัปดาห์นี้เป็นเดือนแห่งชีพจรรองเท้า เดินทางไปนู่นมานี่ข้ามถิ่นข้ามแดนไปจังหวัดนู้นแล้วก็ไปจังหวัดนี้นู่นนี่นั่น อ่า เรียกว่าเดือนนี้ แล้วก็เป็นเดือนแห่งการต่อสู้ฟันฝ่า อุปสรรคด้วยนะคะ มาดูเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ได้หยิบจับงานตัวใหม่นับหนึ่งใหม่ หรือได้รับงานใหม่ หรือได้ทำอะไรเพิ่มเกิดขึ้น หรือมีการทำนับหนึ่งใหม่เกิดขึ้น อ่า เกี่ยวกับเรื่องของงานนะ แล้วก็แต่การที่จะได้รับเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนจะท้าทายหรือเรียกว่าหนักเหนื่อย หินเอาการนะคะ เพราะว่าไพ่สองใบนี้มันตามมา ฉะนั้นก็เตรียมตัวตั้งรับให้ดีๆกับงานที่จะทำต่อจากนี้นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะ ในเรื่องของการเงิน การเงินให้ระมัดระวังนะคะ เดือนนี้การถูกแทงข้างหลัง หรือมีเรื่องให้ทุกข์ใจ หรือต้องใช้เงินจนเข้าเนื้อ หรือใช้เงินเยอะ หรือทำให้แบบเรารู้สึกว่ามันหนักอึ้งมากสำหรับเราอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็การเงินหมดไปกับการเดินทาง ไปกับหมดไปกับเรื่องของยานพาหนะ การบำรุงซ่อมแซม หมดไปเรื่องของการค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเงินนะ ในสัปดาห์นี้นะ ก็หนักอยู่นะ ในเรื่องของความรัก ความรักของคนมีคู่นะ มี มีปัญหาอุปสรรคสิ่งที่เกิดขึ้นท้าทาย สิ่งแปลกใหม่ เป็นประสบการณ์ใหม่ หรือเป็นความรู้ใหม่ ที่เกิดขึ้นที่ต้องเผชิญกันนะ ต้องเรียกว่า เรียกว่าหนักเหมือนกันอยู่นะ หนักทุกหนัก หรือก็ล้มทั้งยืน ลำบากมาก อะไรเงี้ย ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ มีเรื่องเด็ก เรื่องงาน หรือเรื่องของการเริ่มต้นฟื้นฟูร่างกายใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดก็จะมีอัศวินคนหนึ่งเข้ามานะ คนอัศวินคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็มีเด็กเข้ามา อืม แต่ก็ ก็ดูก่อนก่อนนะ เพราะว่ามันยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะ มีเด็ก มีเด็กหนุ่ม มีอัศวิน อัศวินก็แรง ดู คิดจะเอาจริงด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ระวังรถไฟชนกันละกันเนาะ คนโสดในสัปดาห์นี้ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องของกระดูกนะ เรื่องของกระดูก เรื่องของช่องท้อง แล้วมีอะไรอีกสุขภาพ แล้วก็เรื่องของการเดินทางนะคะ อืม นั่นแหละ ส่วนโชคลาภ โชคลาภจะได้จากอะไร โชคลาภของคนวันอังคาร โชคลาภจะได้จากผู้หญิงนะคะ โชคลาภจะได้จากผู้หญิงหรือเทพผู้หญิง แล้วก็จะได้จากคนในครอบครัว เห็นไหมพ่อแม่ลูก อาจจะได้จากลูก จากเด็ก หรือคนในบ้าน เนี่ย หรือที่อยู่เลขที่ที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ